สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
พบกับ คิวมิน ซี วีซี
เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเสิร์ฟแรกกันค่ะ
ฝั่งนครปฐมเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกก่อนนะครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ รับมาสวยครับ จ่ายมาไหลหลังลูกนี้ตีเปลี่ยนเสิร์ฟได้เร็วเลยครับ ไหลยาวของชิตพรกำลังมากนะฮะ
เป็นจังหวะกันไหลเนี่ยเซตบอลอาจจะยังไม่สุดนะคะแต่อาศัยเนี่ยค่ะทิชพรตีบอลเคนซี่ค่ะ
แรกสวยครับ จ่ายมาด้านหลังตีฉีกลูกนี้พยายามจะรับครับสิริมารับไม่ขึ้นนะครับ จังหวะวรยุพาอินจันทร์ครับ เสิร์ฟเสิร์ฟดีนะครับนี่บอลอยู่กลางคอร์ตสามไม่กลางครับตีไม่แรงแล้วเจอดักพอดีครับเป็นชิตพรโอ้โห ขึ้นคนเดียวครับจังหวะดีมาก
ค่ะ แล้วนครปฐมนั้นยืนมองบล็อกกันหมดเลยนะเนี่ยค่ะนักกีฬาไม่มีย่อเข้ามา cover long ball อาจจะมีการเช็คตำแหน่งอยู่นะคะ
ครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ จำเสิร์ฟมาครับ สามเมตรกลางครับตีมา defense ได้ครับลูกนี้ จ่ายมาหัวเสาเดียวๆครับตีลูกนี้ไม่พลาดครับสำหรับอนุมาสิทธิรักษ์ครับ
ขึ้นแล้วก็กระแทกข้อมือนะคะบิดหนีบล็อกค่ะกล้าเล่นนะคะ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบครับ สิริมาเสิร์ฟ รับมาไม่ดีครับ under มาตีลูกนี้อ้าวโอ้โห แล้วชะงักกันหมดเลยครับแม่ยืนขาตายกัน
ค่ะ
หมดเลยครับผู้เล่นนครราชสีมา
นุชนาธขึ้นไปนะพยายามจะตีค่ะโดนปลายนิ้วค่ะ ค่ะ
ขึ้นเหมือน set point นะครับ นะครับแรกมา ยกตีลูกนี้ครับอ้าวยังได้อยู่ครับ พัทยาเคาะแล้วเรียบร้อยครับเป็นแต้ม
ชิตพรเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ เอาล่ะรับบอลค่อนข้างสูงแก้ตรงสามเมตรค่ะตีหนักเลยค่ะ ยกขึ้นมานครปฐมพยายามจะเล่นนะยังเกี่ยวกลับมาได้ ฟรีบอลข้ามไป นครราชสีมาขึ้นหัวเสาค่ะกันที่มาตีง่ายเลยค่ะ บล็อกเดี่ยวๆนะคะของทางนครปฐมค่ะ โดนหลอกเลยนะคะ ใส่แก้ว
นำแล้วครับนครราชสีมา จ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้ defense ได้ครับเอาละครับต่อบอลมาห่างไปหน่อยตีไม่ได้ครับเอาข้ามไปก่อน free ball ครับแล้วได้รุกอีกทีคราวนี้ตียังเหนียวอยู่ครับนครราชสีมา ศศิภพรเคาะมา รับได้ครับ ยกมาด้านหลังเอาอีกทีนึงครับทีที่สามก็ยังไม่ลงครับ ยกมาหัวเสาศศิภพรตีลูกนี้เซฟบล็อกได้ครับ ทีที่สี่แล้วครับแล้วตีมาก็ยังไม่ลงครับ วิรัญยุพาตีโดนบล็อกครับคราวนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสรุกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
ได้คะแนนไปค่ะนครปฐมตามมาเป็นสิบต่อสิบสาม
กาญจนาเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีครับเอาแล้วตีไม่ได้ด้วย under ข้ามมาครับ โอ้โหแล้วไม่ดีเหมือนกันครับต้อง under ต่อบอลอ้าวโหแล้วตี <laughs> แม่ ต่อบอลมาให้ตรงนี้แล้วตีดีทีเดียวครับนุชนาถ
จังหวะสมบูรณ์แบบเลยนะคะนุชนาต้องขอโทษสิริมาเลยค่ะสิริมาเนี่ยเพิ่งวิ่งกลับมาเข้าตำแหน่งด้วยนะคะ
ครับ
ทะลุบล็อกโดนสิริมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะเพิ่งวิ่งกลับมาเพราะข้างๆค่ะได้คะแนนนะคะ
เอาเปรมมณีลง สิบสองต่อสิบแปดครับ คนเสิร์ฟเป็นอรไทย โอ้โห นี่เสิร์ฟหลุดไปเองครับลูกนี้ ยี่สิบสาม สิบสี่ครับ บอลแรกดีจ่ายบอลเร็วลูกนี้ตีเป็นแต้มครับ สัจจิพันนันนะครับผู้เล่นบอลเร็ว
ค่ะ
บอลแรกค่อนข้างดีครับจ่ายบอลเร็วหยอดมารับได้ครับต่อบอล หัวเสาเคาะเบาๆแล้ว ลงไปแล้วครับเรียบร้อยครับก็ ยังได้ลงต่อเนื่องนะครับฝั่งของนครราชสีมา
ค่ะ แล้วก็อมรทิพย์ขุมทองด้วยนะคะ
ครับ นะครับรับบอลแรกมาดีครับสามเมตรหลัง ตีลูกนี้ defense ได้ครับนครปฐมยกมาหัวเสาตีเป็นแต้มเลยครับเนี่ยครับ ยอดเยี่ยมครับจังหวะทำ สิริมาเสิร์ฟ บอลแรก ต้องฝืนเซตนิดนึงครับเอาครับรับได้สวนแล้วครับสามเมตรกลางตีลูกนี้เป็นแต้มครับสศิภาพรครับจังหวะทำ counter attack ของนครราชสีมาครับ
ขึ้นจากสามเมตรตรงกลางแล้วก็ทิ้งมาทั้งน้ำหนักตัว
เจ็ดนะฮะ อรไทยจะเป็นคนเสิร์ฟ อืมมา เหมือนจะแย่งกันเล่นหนึ่งแก้มาครับ นครปฐมได้รุกตีลูกนี้ น่าจะติดทั้งบล็อกทั้งเน็ตละครับ
ค่ะ โอ้เจอ เอาละค่ะเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมานะคะของทางนครราชสีมา วารุณีกันลำ
ครับเซฟบล็อกได้ครับ จ่ายมาหัวเสาตีมาลูกนี้รับขึ้น ยกมา ต้องตีแก้ครับ เอาครับโอกาสของนครปฐมตีลูกนี้ลงไปครับสามเมตรหลังครับจังหวะขึ้นตีวรารุณีเสิร์ฟ จ่ายมาตีติดบล็อกครับ บล็อกได้ครับบล็อก ปริชาติเสิร์ฟ บอลแรกอยู่กลางคอร์ตครับยกมาตีลงไปครับบอลแก้ ลูกนี้ทำได้ดีครับกาญจนาศรีชลันทรเสิร์ฟ บอลแรกรับมาเซตขึ้นแล้วก็ตีลูกนี้ยังเปลี่ยนเสิร์ฟมาได้นะครับนครปฐม
โถมตี กันที่มา
เอาครับ บอลแรกรับขึ้นมาจ่ายสั้นหลังครับ รับขึ้นมาเอ้าโอ้โหรับมาได้แล้วแต่ว่าไม่มีใครเล่นต่อนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เซตสรุปผลเป็นนครราชสีมา คิว ซี วี ซี เอาชนะนครปฐม เอส อาร์ ยู ไป สามต่อศูนย์ เซตครับ ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ครับ